สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับเช้าวันนี้เช้าเช้าเลยนะครับนี่มา น่าจะมา อัดที่บ้านครับก็คือเครื่องพ่นยุงครับผสมดีเซลแล้วก็น้ำยาลงไปแล้วอันนี้เปิดแก๊สครับต่อไปเปิดไฟครับ ปั๊บนานเผาให้หัวมันร้อนครับ ฟุดฟาดฟุดฟาดเลย รอดูครับแดงแดงแล้วแดงแล้วอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอกดครับรอให้มันแดงปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ เป็นควันออกตอนนี้คือนานเริ่มเป็นควันแล้วครับ อ่า
เอาอันนี้
เป็นควันแล้วครับ นี่ครับโอ้ยแรงครับ
รับยายเพนเด้ออ้อยมัวประชุมสิ
เอาทางบ้านก่อนนะครับ โอ้นี่
ปูดปาดปูดปาดไปเลย
อืม เอาแบบนี้เลยครับนี่ ข้างล่างบ้านเลย ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ มียุงเยอะนี่ครับพ่น ถ้าไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นครับเพราะว่าจะไม่มีลมนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าไปพ่นช่วงกลางวันกลางวันเนี่ยมันจะมีลมแล้วทำให้ มันพัดควันไปหมดครับแต่แบบนี้ครับ ควันก็ลอยขึ้นบนบ้านเลยครับ
ไกลๆไปเลย
อืม แต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็ ควรที่จะใส่แมสด้วยนะครับ ใส่แมสป้องกันเพราะว่าพวกนี้เป็นสารเคมีนะครับ พี่นิวถอยลูก อืม นี่ครับป้องกันไข้เลือดออกนะครับ จากยุงลายนี่จัดการยุงลายก่อนที่จะมีไข้เลือดออก ยังกับพนักงานดับเพลิงเลยครับนี่ อย่างที่บอกครับว่าไม่ต้องรออบตนะครับที่จะมาช่วยเรานะครับเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะครับเพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ รวมจัดส่งเก็บปลายทางนี่คือชุดที่ซื้อมานะครับ ก็เป็นประมาณนี้มันก็จะมีชุดที่แพงกว่านี้อีกนะครับ ชุดที่แพงกว่านี้ก็จะมีน้ำยาเพิ่มมีแก๊สเพิ่มนะครับ ชุดที่สองก็จะอยู่ที่หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทครับ มีน้ำยาเพิ่มให้ แล้วรับประกันด้วยสามเดือนครับถ้าในกรณีที่มีปัญหาเขาก็จะ จัดการให้แก้ไขให้ครับแล้วก็ชุดสุดท้ายครับ ชุดแบบโปรใหญ่เลยครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้แก๊สเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ปิดแก๊สเปิดแก๊สนะครับ นี่พ่นเข้าไป ควันขโมงเลยครับตอนนี้นี่นี่รอบบ้านนี่ โอ้โห อืมสะใจเลยครับเหม็น มันเป็นการเผาเผาน้ำมันดีเซลให้ร้อนนะครับ จากนั้น ก็จะกลายเป็นควันนะครับน้ำยาก็จะไป อยู่กับดีเซลนั่นแหละครับ ต่อไปก็จะไปพ่นรอบๆคอกวัวครับ ทางไหนล่ะหรือรอบบ้านทางนี้บอก
ออกน้ำก่อนนะจ๊ะ ออกน้ำนี่
เหม็นครับเหม็น อันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านแถวหมู่บ้านเรานะครับเป็นประมาณนี้ ต้องเปิดแก๊สครับเปิดแก๊สใหม่ เดี๋ยวไปพ่นใกล้เสื้อผ้านะครับเหม็นครับเปิดแก๊สก่อนครับแก๊สหมดครับ ไม่ใช่แก๊สหมดแต่ว่าไฟยังไม่ติด เราให้มันแดงสักครู่ครับ แค่นี้ครับใช้ง่ายๆไม่ได้ยากครับเห็นไหมครับพอหัวมันเริ่มแดงปุ๊บ ไฟก็จะเริ่มร้อนเห็นไหมครับแดงขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็ควันก็จะเริ่มออก แค่นี้ครับ โอ้ออกไปเยอะเลยครับฟูฟูฟูเลย
แก๊สหมดแล้วจัน
อืมเอาเลยครับ อืมครับควัน รอบเลยครับโอเคครับเช้านี้พาทุกคนเนี่ยมาดูโอ้ควันขโมงเนี่ยทั้งห้องน้ำด้วยครับอัดลงไป ยุงมันชอบอยู่ตรงไหนก็จัดตรงนั้นเลยครับ อืม
มวยเริ่มเลย มา
โอเคครับ
มา ไปคุณลุงนี่กัน
ตรงไหนอีก
ไปคุณลุง
โอ้ เหม็นเหม็นเหม็น ขนาดคนจะไม่รอดแล้วยุงมันจะเหลือเปล่า อืม ว่าย นี่ครับบริเวณรอบๆบ้านตรงไหนที่คิดว่ามันน่าจะอยู่ก็จัดการหมดเลยครับนี่
โอ้ยแต่ ตอนเย็นถ้ามันเป็นอย่างนี้สะใจไปเลยเว้ย
แก๊สหมดครับเมื่อวาน ต้องไปซื้อแก๊สมาเพิ่มนี่ครับ แก๊สกระป๋องในสีฟ้าๆนะครับ พอใช้ไปนานๆปุ๊บมันจะหมดไฟติดไหมครับนั่น เร่งไฟหน่อย ยังไม่ได้เปิดแก๊สไม่ใช่ป่ะ อ๋อแดงแล้วเนาะ เปิดเบาๆ
มองจะดูกระจายไปเลย
รอบบ้านหมดเลยครับเอาเลยครับรอบบ้านนะ
โอ้
โอเคครับเช้านี้สวัสดีทุกคนครับนี่เอารอบบ้านนะครับเต็มไปเลยครับ